สังเกตนะคะว่าสีของผัดวุ้นเส้นของเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สีสันก็จะดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เราก็จะทำให้ไข่นะคะจับตัวกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ อันนี้คือสูตรของไลลาเนาะไลวาคิดว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะอร่อยกว่าเวลาที่เราทานอะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลาคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วล่ะค่ะ และเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำในวันนี้นะคะ ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารบ้านๆค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ นั่นคือเมนูผัดวุ้นเส้นในแบบฉบับของ lailachillchill นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ วัตถุดิบแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัววุ้นเส้นสดค่ะ วันนี้ไลลาเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ไข่ไก่ค่ะ กระเทียมสับละเอียดนะคะกะหล่ำปีค่ะ มะเขือเทศ แครอท ต้นหอม ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว ซอสหอย พริกไทยป่น และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วแบบนี้จะรอช้ากันอยู่ทำไมคะ รีบไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นขั้นตอนการทำเมนูผัดวุ้นเส้นกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนของไลลาขั้นตอนแรกนะคะ ก็วอร์มกระทะค่ะ แล้วก็เทน้ำมันลงไป หน่อยนึงนะคะ เพื่อที่ขั้นตอนนี้ไลลาจะนำไข่ลงไปผัดลวนให้จับตัวกันเป็นก้อนก่อนค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนดีแล้ว เราก็จะทำการเทในส่วนของตัวไข่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะขยี้นิดนึงนะคะ นี่เราก็จะทำให้ไข่นะคะ จับตัวกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ อันนี้คือสูตรของไลลาเนาะไลวาคิดว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะอร่อยกว่าเวลาที่เราทานอ่ะ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็นำในส่วนของตัวไข่ที่เราผัดคนให้จับตัวเป็นก้อนเนี่ยขึ้นพักไว้ก่อนเลยนะคะ เขี่ยให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเปิดแก๊สอีกรอบนึงค่ะ รอบนี้เราก็จะทำการเทในส่วนของตัวน้ำมันที่เหลือลงไปเลย ใช้กระทะใบเดิมนะคะ แล้วก็เกลี่ยน้ำมันค่ะ ให้ร้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของกระเทียมสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมเลยค่ะ เมื่อกระเทียมของเรานะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำในส่วนของตัวกะหล่ำปีลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ เพราะแครอทจะสุกยากเอาลงไปผัดเลยนะคะ เมื่อในส่วนของตัวผักเริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัววุ้นเส้นลงไปค่ะ เราก็จะผัดวุ้นเส้นนะคะ เราจะหล่อน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันเลยนะคะ โดยการใส่ในส่วนของตัว น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาว และซอสหอยค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าสีของผัดวุ้นเส้นของเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สีสันก็จะดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เราจะเร่งไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ให้วุ้นเส้นของเราแห้งนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวมะเขือเทศลงไปค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็ประโยชน์นะคะสำหรับวัตถุดิบต่างๆในเมนูนี้นะคะ พอเราผัดมาได้สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวนะคะ ไข่ของเราที่ได้ทำการผัดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ และก็โรยด้วยตัวพริกไทยนะคะป่น โอเค ตอนนี้นะคะ กลิ่นหอมเชียวแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นของไลลา ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวต้นหอมค่ะ ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ สีสันนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ ให้ตัวต้นหอมนะคะ สลดนะคะ เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้ผัดวุ้นเส้นของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทำการปิดแก๊สนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำผัดวุ้นเส้นของเรานำไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลย เดี๋ยวตามไลลามาดูเลยดีกว่านะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนี้ทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแถมได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำด้วยนะคะ ถึงจะเป็นอาหารบ้านๆแต่รับรองค่ะว่ารสชาติไม่บ้านแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติผัดวุ้นเส้นในวันนี้จะครบรสมากน้อยแค่ไหนมาค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักมาเลยนะคะ มาค่ะ มาชิมกันเลย ชิมก่อนไม่รอแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ แบบนี้ไลลาต้องเอาไปกินกับครอบครัวแล้วล่ะค่ะ ทานคนเดียวไม่ได้แล้ว แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ